ตอนนี้คิวอยู่ที่60เลยครับยังไม่ได้ อ๋อได้ครับ
แป้งข้าวเหนียว
แล้วก็แป้งมันนะครับแล้วก็แป้งเท้ายายม่อม
แป้งมัน
เป็นสูตรครับ ผมจะนับเป็นสูตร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 
สวัสดีครับปักหลัก Channel นะปักหลัก Channel คลิปนี้นะครับ นี่เลยเรายังอยู่กันที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะเป็นตลาดที่ใหญ่มากจริงๆนะครับแล้วก็มีของอร่อยนี่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็พ่อค้าแม่ค้า ที่ตลาดนี้นะส่วนใหญ่โอ้โหใจดีมากนะครับแล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับนี่เลย เดี๋ยวผมพาเขาไปดูนี่ให้ดู ต้องออกบัตรคิวกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับ
ไม่ครับเทแล้วก็ตัดเองเลยครับ ใช่ครับก็ตัด
พ่อค้าสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ให้ผมให้ดูมะพร้าว
ใครยังไม่ได้บัตรคิวครับรับบัตรคิวด้านนี้ได้เลยนะครับ
นี่ให้ดูมะพร้าวเขาก่อนนะ
ที่กล่องนี้ครับ หนึ่งกล่องนะครับ
มาเป็นชิ้นแบบนี้เลยอันนี้กล่อง
ใครยังไม่ได้บัตรคิวบ้างครับ น้องได้บัตรคิวยังครับ ได้แล้ว
อันนี้ขายกล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องละ40ครับ
กล่องละ40 บาทนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เขาจะเอามาพักให้เย็นตัวให้เซ็ตตัวก่อน
ใช่ครับพักเย็นตัวแป๊บหนึ่งแล้วมันก็
นะครับ ก่อนที่จะขึ้นมาตัดตรงนี้
ใช่ครับเราขึ้นมาตัด พอไปคิวใช่ไหมครับ
เพราะ
ถ้า
ในตัวแป้งก็มีมะพร้าวด้วย
ใช่ครับในตัวแป้งก็จะมีมะพร้าวด้วย ก็คือ อย่าง เขาเรียกว่าสูตรผมอะครับกัดกัดไปที่ไหนก็ต้องเจอมะพร้าวครับเพราะว่าของผมจะใส่มะพร้าวถึง3 ชนิด
3 ชนิดเลย
ใช่ครับแต่3 ชนิด
มีอะไรมั่ง
มีมะพร้าวขูดมะพร้าวเส้นแล้วก็มะพร้าวอ่อนเนื้อครับ
ครับอ่อนเป็นชิ้นใหญ่อย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ครับอ่อนเนื้อเป็นชิ้นใหญ่ครับแล้วก็จะมีเนี่ยฮะถ้าสังเกตภายในครับจะมีมะพร้าว ขูดเส้นนะครับ
มีทั้งขูดเส้นแล้วก็เป็นชิ้นนะครับ
แล้วก็ขูดฝอยด้วยครับ
แล้วก็ขูดฝอยด้วย
ใช่ครับเพื่อให้เวลากินเข้าไปมันจะ
โอ้
เต็มเขาเรียกความรู้สึก
เจอเน้นๆแน่ๆนะ
ใช่ครับ
มะพร้าวเน้นๆแน่ๆนะบอกเลย
เพราะว่ามัน อย่างถ้าสมมตินะครับบาง ถ้าเป็นสูตรอื่นบางทีเขาจะใส่แค่เนื้ออ่อนใช่ไหมครับพอใส่เนื้ออ่อนปุ๊บเราข้างในมีแต่แป้งข้าวเหนียว
ครับ
กับความหวานกินไปก็เหมือนกินแป้งข้าวเหนียวนะฮะแต่
อ่า
ของผมจะมี texture กัดไปอะครับ มันจะมี texture มะพร้าวอยู่ข้างในด้วยแล้วก็มีมะพร้าวอ่อนด้วยอย่างเงี้ยครับมันเลยโดนมะพร้าว
อ่า นะครับ
ทุกชิ้นนะครับ
มะพร้าวแน่ๆเน้นๆเลยนะครับ
ใช่เน้นๆฮะ
นี่ใช้มะพร้าววันเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ไปถ้าตีเป็นลูกหลายเป็นร้อยเป็นเกือบร้อยลูกได้ครับ
เป็นร้อยลูกนะครับ
ใช่ครับเพราะมันต้องใช้มะพร้าวหลายอย่างหลายชนิดเนี่ย
หลายอย่างหลายแบบนะครับ
ใช่ ใช่ครับมีมะพร้าวหลายแบบอะครับ
คือในหนึ่งชิ้นเนี่ยมีมะพร้าวหลายแบบเลยนะครับ
ใช่ครับคือในหนึ่งชิ้นไอ้ง่ายหนึ่งชิ้นกัดตรงไหนก็เจอแต่มะพร้าวครับ
อืม
จะมีมะพร้าวเป็นมะพร้าวอ่อนเงี้ยด้วยครับจะเป็นมะพร้าวแบบเนี้ย เอาได้ครับแล้วไปคิวเราไปเดินเราค่อยมาได้ครับ
อ๋อ นี่ตอนนี้ทำไม่ทันแล้วนะ
ใช่ครับ
นี่มะพร้าวเป็นชิ้นหลุดออกมาอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับ นี่ครับจะมีมะพร้าวแบบเป็นชิ้นเลยครับ ได้ครับแต่ต้องรอคิวหน่อยนะครับ อ่า69โอ้ประมาณ10คิวได้อะครับ โอเคครับ
แล้วทำไมมันเป็นสีแบบน้ำตาลนะ
เพราะว่ามีแป้งข้าวเหนียวเขาเรียกนี่ครับ
อ๋อแป้งข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำปะ
แป้งข้าวเหนียวดำใช่ครับ
คือเป็นสีน้ำตาลมาจากแป้งข้าวเหนียวดำ
ใช่ครับ แล้วก็ตัวแป้งเวลาแป้งน้ำตาล ไข่ครับเวลาสมมติมันโดนความร้อนนะครับมันก็จะเปลี่ยนผิวข้างนอกมันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยครับ แต่ข้างในมันถ้าแป้งข้าวเหนียวครับแป้งข้าวเหนียวดำข้างในมันจะเป็นสีม่วง ครับ
นี่เราให้มะพร้าวกันเยอะๆเลยนะ
เวลาครับผม ใช่ครับ เขาเรียกอะไร ใจเขาใจเราครับแบบเราอยากกินแบบไหนใช่ไหมเราก็ใส่แบบนั้น เอาที่แบบเราอยู่ได้ลูกค้ากินไปแล้วอร่อยครับก็ถือว่าโอเคครับใช่สำหรับผมเพราะว่าอย่างผมเป็นคนชอบกินบ้าบิ่นใช่ไหมครับ เวลาไปกินอย่างเงี้ยบางทีบอกบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนแต่กัดเข้าไปเจอแต่มะพร้าวแก่ <laughs> ใช่มันก็เลยแบบเออเฮ้ยเรามาทำเป็นแบบใส่มะพร้าวอ่อนให้แบบอ่อนคืออ่อนจริงๆอะครับ
น้องหน้าตาดีเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ
กิน อายุ25ครับปีนี้26แล้วครับ
อ๋อปีนี้26
ใช่ครับ
แล้ววัยรุ่นขนาดนี้หน้าตาก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างทำไมถึงขายบ้าบิ่น
อ่า เมื่อเพราะว่าหนึ่งชอบครับเพราะว่า ตั้งแต่เด็กๆอะชอบกินบ้าบิ่น เริ่มจากชอบกินขนมจากชอบกินขนมจากก่อนแล้วก็มาชอบกินบ้าบิ่น ใช่ครับแล้วก็เลยแบบเอ้ยลองทำขายดีกว่าเพราะว่าแต่ก่อนที่ตลาดนี้ยังไม่มีบ้าบิ่น ก็เลยลองมาขายดูครับแล้วก็
ผลตอบรับดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับผลตอบรับถือว่าดีครับแล้วว่าคนก็ชอบว่ามีลูกค้าที่ลูกค้าเก่าๆมาซื้อครับ
อายุ25นี่ไม่ติดเที่ยวนะติดทำงานนะครับติดค้าขายนะครับ
ใช่ครับ เด็กวัยรุ่นสร้างบัตรคิว
อะไรครับ
ใช่ครับประมาณ10คิวเท่าไหร่ครับ ตอนนี้คิวอยู่ที่60เลยครับยังไม่ได้ครับ โอเคครับ พอเสร็จปั๊บเราก็จะมาปาด ยังไม่ถึงเลยครับ อาจจะต้องรอเตาหน้าเนี่ยครับพี่ รีบกลับไหมเอ่ย อ๋อได้ครับ พูดหาเสียงเลยดิครับ เออ โอเคเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ใส่เนื้อมะพร้าว แล้วเราก็เรียงเลยเพื่อเวลาตัดไปมันจะได้โดนทุกชิ้นนะครับ เพราะถ้าสมมติใส่ไปในผสมกับแป้งเลยเวลาตักแล้วเกลี่ยบนเตาอะครับมันจะกระจุกแล้วบางชิ้นก็มีบางชิ้นมันจะไม่มีอย่างเงี้ยครับ บ้าบิ่นไหมครับ คิวได้คิวยังครับ ยังเลยอาจจะต้องรอเตาใหม่เนี่ยนะครับ พี่คิวเท่าไหร่ครับ 60ยังไม่ถึงเลยค่ะไอ้ต้องรอเตาเนี้ยครับพี่ แป๊บนึงเดี๋ยวผมดูเขาเรียกว่า ดูดิไม่มีคิวที่เก่าๆมีคิวอะไรบ้างที่ไม่มาเอา ไม่ใช่ไม่ใช่มีคิวเก่ากว่านี้ไหม เออ เอา46ไปก่อนก็ได้ น้องคิวเท่าไหร่ครับ60โอเค เป็นมะพร้าวอ่อน
นี่นะครับบ้าบิ่น กระทะนี้นะสูตรของทางร้านเองเนี่ยนะครับก็คือตรงนี้จะมีแป้งทั้งหมดอยู่4อย่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับใช้แป้งในส่วนผสมนะ4อย่าง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็
มะพร้าว3ชนิด
มะพร้าว3นะครับ อันนี้ใช้แป้งอะไรบอกได้ไหม
ได้ครับมีใช้แป้งข้าวเหนียวครับ
แป้งข้าวเหนียว
แล้วก็แป้งมันนะครับแล้วก็แป้งเท้ายายม่อมครับ
แป้งมัน แป้งข้าวยายม่อมนะครับ แล้วเดี๋ยวนะอีกแป้งหนึ่งอ่ะ
แป้ง เป็นไงแป้งมีอ๋อแป้งข้าวเหนียวขาวแป้งข้าวเหนียวดำ
อ๋อแป้งข้าวเหนียวขาวแป้งข้าวเหนียวดำ
ใช่ครับแล้วก็แป้งมันแป้งเท้ายายม่อม
นะครับตามนี้เลยนะครับ แล้วก็มะพร้าวอีก3ชนิด
ใช่
นะครับ มะพร้าว3อย่าง
แล้วสามอย่าง ได้แล้วครับ
นี่ราคา40
โอ้ อาจจะต้องรอเตาเนี้ยพี่ ได้เตาเนี้ยเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ คิวแล้วเหรอ แล้วไม่ เราไม่ตัดอ่ะขอโทษโทษทีครับน้องผมเพิ่งมาวันนี้วันแรกยังตื่นตลาดอยู่ครับ
<laughs> ยังไม่ชินนะ
ยังไม่ชินครับ คิวที่เท่าไหร่แล้วครับ ครับ อันนี้เดี๋ยวต้องรอคน เวลาตัดเขาเรียก แต่ละชิ้นอันนี้ของผมสูตรคือผมจะตัดชิ้นไม่เท่ากัน เพราะว่า มันตัดไม่เท่ากัน
<laughs>
เพราะว่าเดี๋ยวยังไงมันต้องไปตัดแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆอยู่ดีครับอันนี้จะตัดแค่พอแบบกลับได้
เอาแค่แบบพอกลับได้นะครับ
ใช่พอกลับได้
แต่ละชิ้นก็จะไม่เท่ากันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
<laughs>
ใช่ มันก็จะเป็นเอกลักษณ์ฮะ
อ่า
เพราะว่าอย่างถ้าแบบที่อื่นเขาจะมีบล็อกใช่ไหมมันจะเท่าเท่าเท่า ของผมเน้นความไม่เท่าครับ <laughs> แต่เน้นความอร่อยฮะ
ครับ อันนี้ยกกล่องบ้าบิ่นแผ่นไม่เท่าเติมให้
ใช่ครับแผ่นไม่เท่าของแท้ต้องแผ่นไม่เท่า
<laughs> ของแท้ต้องแผ่นไม่เท่านะ
ใช่ครับ มะพร้าววันแรก
นี่ครับ มันแน่นๆจนมะพร้าวปิ้นออกมาเลยนะ
อยู่เท่าไหร่ครับ66ตอนนี้ครับได้ตอนนี้ได้ น้าอยู่ร้านไหนครับเนี่ย อ๋อ อ๋อ อ๋อมอกรุงเทพธนบุรี บ้าบิ่นไหมครับสั่งไว้ก่อนได้นะครับ อุ้ยมะพร้าวมะพร้าวกระเด็น
มะพร้าวปิว
<laughs> ขอบคุณมากครับ ตอนนี้คิวเท่าไหร่จ้ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คิว72น่าได้เตาน่ามันได้ประมาณเตาเนี่ยครับ โอเคโอเคกี่กล่องดีครับ ได้เลยครับ บ้าบิ่นไหมครับ 40 บาทเลยนับเป็นโลเลยครับ
เอามาเป็นถังแบบนี้เลยใช่ไหม
เป็นสูตรครับ ผมจะนับเป็นสูตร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 นะฮะ ใช่
แล้วถ้าคิดเป็นปริมาณถังเนี้ยกี่ถังพันเนี่ย
ถ้าปริมาณถังเหรอครับ ประมาณ ประมาณ5-6ถังได้ครับ5-6ถัง ถังหนึ่งก็ได้ประมาณสองรอบได้ครับสองรอบสองรอบสามรอบ
นี่นะกะ บ้าบิ่นกระทะยักษ์นะครับ นี่นะ ของแท้ต้องแผ่นไม่เท่านะ
ใช่ครับของแท้ต้องเป็นไม่เท่า
มะพร้าว3อย่าง
ใช่ครับ
มีแป้ง4ชนิด นะครับ โอ้โหกลิ่นหอมมากเลยนะแล้วก็ตรงเนี้ยนะครับ ที่ท่านเห็นเนี่ยคือเป็นเนื้อมะพร้าวเน้นๆเลยไม่เน้นแป้งนะเน้นมะพร้าวนะครับ นี่นะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะปักหลัก Channel เราก็จะมาหาของอร่อยๆนะตามตลาดตาม streetfood นะครับ ทั่วไทยเลยนะมาให้ทุกท่านได้รับชมรับชิมกันเป็นประจำเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ
ได้คิวยังคะ ได้คิวยังคะยัง นานแล้ว ค่ะเนี่ยต่อ
เอาคิวเดี๋ยวเรามาเอา
อีก5 คิว
รับคิวแล้วมาเอาได้ครับ
คิวไปเนี่ย